สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ารอชูเสื้ออย่างเดียวตอนนี้โรมาโน่ here we go เรียบร้อยแล้วครับเรอัลมาดริดไปดีคว้าตัวอาดากูเล่นะจากเฟเนบาเช่ยี่สิบล้านยูโรครับโอ้โหไอหนุ่มหน้าหล่อคนนี้จากตุรกีมาแล้วที่ลาลีกาสเปนนะครับตอนนี้ก็รอชูเสื้อแบบเป็นทางการครับเมื่อลูกพี่อย่างโรมาโน่ครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอาดากูเล่ครับเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งจากเฟเนบาเช่ครับได้เป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่ามิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีในวัย สิบแปด ปีคนนี้ตกเป็นเป้าหมายของทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดก่อนสุดท้ายเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับที่สามารถคว้าลายเซ็นของนักเตะมาครองได้ โรมาโน่บอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกับเฟเนบาเช่ตกลงค่าตัวกันได้ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรครับบวกโบนัสเพิ่มเติมโดยเฟเนบาเช่จะได้รับส่วนแบ่งค่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการย้ายทีมในอนาคตข้างหน้าอีกนะครับตอนนี้เรอัลมาดริดครับกำลังเตรียมเรื่องการตรวจร่างกายและเชื่อว่าเจ้าตัวจะเซ็นสัญญายาวเลย หก ปีสำหรับกูเล่ครับลงสนามให้กับเฟเนบาเช่ไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการทำไป เก้า ประตูแล้วก็ สิบสอง แอสซิสต์นะครับโอ้โหตอนนี้เรียบร้อยครับย้ายมาที่เรอัลมาดริดนะโอ้โหเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับถือว่า here we go เป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีด้วยสำหรับอาดากูเล่นะครับเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งจากตุรกีตอนนี้มาเสร็จเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับผม